ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทย วันนี้จะนำท่านผู้ชมมาทานต้มยำเห็ดโคลนกันนะครับ เห็ดโคลนซึ่งต้มอยู่ในขณะนี้ ได้มาจากหมู่บ้านวังกะทะ ตำบลทับใต้ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งเป็นเห็ดโคลนนะครับที่มีโปรตีนสูงมาก แล้วก็มีรสหวานนะครับ สำหรับขั้นตอนในการทำนะครับ ก็ต้มน้ำให้เดือดนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่รสดี ใส่พริกนะครับ ใส่มะนาวนะครับ และที่สำคัญต้องมีใบแมงลักด้วยนะครับสำหรับใส่ลงไปนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือใส่ใบมะกรูดไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะมีรสหอมนะครับกลิ่นชื่นใจนะครับ ที่สำคัญก็คือใส่ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปนะครับ ตอนนี้ก็คงจะได้ที่แล้วนะครับ เราก็มาชิมริมรสความอร่อยของเห็ดโคลนนะครับ หัวหินนะครับ ซึ่งมีรสชาติหวานนะครับ ให้โปรตีนสูงมากทีเดียวนะครับ เชิญทุกท่านทุกคนมาทานเห็ดโคลนหัวหินด้วยกันนะครับ จะได้มีรสชาตินะครับ สะอาดรสชาติอร่อย
ว้าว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 
ผมก็จะตักให้กับท่านผู้ชมนะครับ มาทานมาชิมด้วยกันนะครับ จะชิมเกินเลยครับ ชิมดูนะครับเชิญมากินด้วยกันครับสุดยอดมากครับอร่อยครับ
ว้าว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 
อร่อย สุดยอดจริงๆครับ
Okay. Yeah.
คำที่สองเผื่อท่านผู้ชมครับ เชิญครับทานด้วยกันครับ สุดยอดมากครับ
Okay. Yeah.
อร่อยอร่อยจริงๆครับท่านผู้ชม มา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 ทานด้วยกันครับ จานนี้ยกให้ท่านผู้ชมไปเลยนะครับ ได้ชิมริมรสเห็ดโคลนหัวหิน รับรองว่าอร่อยติดใจแน่นอนครับ มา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 ทานด้วยกัน อร่อยครับอร่อย สุดยอดมากครับ ความอร่อยเกิดขึ้นตรงนี้เองนะครับ เมนูต่อไป เชิญทุกท่านมาทานด้วยกันนะครับ เมนูขนมหวานนะครับ อันนี้ก็ซื้อมาจากตลาดนะครับ ลูกสาวซื้อมาฝากนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นขนมปังนะครับ หอมหวานมัน สดอร่อย นี่ก็ขนมปังสดสะอาด รสชาติอร่อย ผมก็จะมาทานให้ท่านผู้ชมได้ทานกันนะครับ มาชิมด้วยกันนะครับ มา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 อร่อยครับ อร่อยมากๆเลยครับ คำนี้ก็เพื่อท่านผู้ชมนะครับ ที่รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ อร่อยครับมอบให้เลยนะครับ รับไว้เลยนะครับ ทานน้อยหน่อยอร่อยกำลังเหมาะ ขอจบการนำเสนอทานเห็ดโคลนและก็ขนมปังเพียงเท่านี้ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ